นี่ครับผมหลังจากซ่อมเสร็จไปแล้วนะ ไปเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ผมกด ปิด โอเคครับ ตอนแรกผ้ามันหย่อนเนาะ ผ้ามันหย่อนแล้วมันก็ขาดตกรางครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้ว เดี๋ยวไปดู นี่ครับ นี่ hrv นะครับ เป็นทุกคันครับ ถึงเวลาแล้วก็ต้องซ่อมครับ มันเป็นอาการประจำตัวมันเลยนะ เดี๋ยวผมดูรถคันนี้อยู่ที่ไมล์เท่าไหร่ อันนี้ไมล์ ไม่มีทิปบอกสกอร์ ดูตรงไหนวะเนี่ย เปิดประตูไว้ อ๋อ นี่เรียนไมล์อยู่ที่ 150,000 โลครับ อันนี้ทิป A ทิป B ไม่ใช่ เนี่ยครับ 150,207 โลครับ นี่ครับ อยู่ ไมล์ประมาณนี้นะ แต่ส่วนมากก็ อันนี้ขนาดพี่เขาไม่ค่อยได้ใช้รถนะ ไม่ค่อยได้เปิดได้ปิดนะ มันก็เป็นนะ มันก็แล้วแต่ครับ บางคันก็เป็นเร็ว บางคันก็เป็นช้า บางคันก็แสนโลก็เป็นแล้ว บางคันก็ไม่แต่ไม่น่าเกิน200,000 โลครับ ผมว่าแสนกว่าโลเนี่ย ผมว่าได้ทำแน่นอน บาง อันนี้พี่เขาน่าจะพังมานานแล้วล่ะ hrv ครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน อันนี้ของพี่เขาน่าจะพังมานานแล้วล่ะ แต่ว่าพี่เขาไม่ได้ใช้ไง แล้วก็ไม่มีเวลามาทำ ผมก็เลยว่า โอเคเนี่ย งานประกอบงานอะไรก็กลับเข้าร่องเข้ารอยเหมือนเดิม เพราะมันต้องถอดลงนะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูอีกหนึ่งที ตามสเต็ปเปิดผ้า โอเคครับ เปิดผ้า นี่สเต็ปเปิดซันรูฟ นี่ครับ เสร็จแล้ว พี่เขาไม่มีเวลาเอามาทำครับ วันนี้ผมทำไปอยู่วันเดียวเรียบร้อยครับ โอเคครับ ส่งงานครับ พาไปดูข้างหน้ารถหน่อยรุ่นไหนเอ่ย ฮะ พาไปดูข้างหน้ารถหน่อย นี่ครับ รุ่นนี้แหละครับ hrv <laughs> นี่ลูกสาวครับ โอเคครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอพี่เขามาเอารถตอน 4 โมงเย็น โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
รูปโคตรหลอกเลยอะ
เออ คนหลอกเลย โอเค โอเค
<laughs>